สนับสนุนโดย มียูสุคอลลาเจน มีคอลลาเจนไตรเปปไทด์ type ทูคอลลาเจน และวิตามินซี อร่อยรสส้มไม่เหม็นคาว
พฤติกรรมของกรมราชทัณฑ์ตั้งแต่วันรับตัวคุณทักษิณมาในในในคำร้องนะครับ
ครับ
ทั้งหมดอยู่สิบ สิบสามหน้า
อ่าวันนี้วันนี้นำมาด้วยนะฮะ
ก็จะบรรยายรายละเอียดทั้งหมดเข้าไปให้หมดว่า
ครับ
มีพฤติกรรมการกระทำอย่างเก่าเนี่ยมีใคร แบบกว้างๆไม่ลงรายละเอียดตัวบุคคลมาก จนกระทั่ง นำตัวคุณทักษิณไปอยู่โรงพยาบาล แล้วมันล่วงเลยมาถึง สามสี่ เดือนแล้ว
ค่ะ
ว่าการกระทำดังกล่าวเนี่ย มันมันขัดต่อกฎหมายวิอาญา แล้วก็ กฎหมายที่กรมราชทัณฑ์อ้างถึงคือพรบ ราชทัณฑ์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ อ้างมาตราเจ็ดออก ออกโดยกฎกระทรวง โดยรัฐมนตรีเซ็นว่ามาตราห้าสิบห้า ว่ามีโรคสองโรคคือเกี่ยวกับโรค ติดเชื้อกับโรค เรื่องเกี่ยวสติ
อืม
พวกนี้นะครับ ไปอยู่โรงพยาบาลไปอยู่ไปอยู่นอกเรือนจำได้ ผมก็ยกเอาสองประเด็นนี้มาถามศาลว่า ทั้งข้อกฎหมายกับพฤติกรรมที่ทำเนี่ย ทั้งหมดชอบด้วยกฎหมายหรือไม่
อืม
ศาลท่านก็ตอบมาบอกว่าศาลฎีกาแผนกอาญาของนักการเมือง ออกหมายจำคุกเมื่อคดีถึงที่สุดไปแล้ว ก็ออกหมายจำตั้งแต่วันที่สิบสองไปแล้ว การบังคับโทษและการอนุญาตให้ผู้ต้องหาเข้าไปรักษาตัวนอกเรือนจำเป็นอำนาจหน้าที่ของกรมราชทัณฑ์
อ้าวถ้างั้นเขาก็ไม่ผิดสิ
อะไรอ่ะ นะฮะท่านเขียนอย่างนี้ดีกว่าว่าโดยโดยบทกฎหมายเนี่ยกรมราชทัณฑ์ก็มีหน้าที่รับ นักโทษไปแล้วก็ไปปฏิบัติหน้าที่ตามกฎหมายเป็นอำนาจหน้าที่กรมราชทัณฑ์อันนี้อันนี้ไม่ได้ไม่ใช่หมายความว่าศาลบอกไม่ผิดเป็นหน้าที่ที่กรมราชทัณฑ์ต้องบริหารตามกฎหมายศาลก็เขียนต่อว่าปัญหาว่าเจ้าหน้าที่ ของกรมราชทัณฑ์ปฏิบัติชอบโดยกฎหมายหรือไม่
อือหือ
ไอ้ตรงนี้แหละคือคือศาลชี้มาให้เห็นเลย
ค่ะ
ศาลชี้ไม่เห็นว่าไอ้ที่ผมบรรยายฟ้องบรรยายร้องเรียนเข้าไปทั้งหมดเนี่ยไปดูซิมันชอบด้วยกฎหมายหรือไม่
อ่า
อ่าแล้วตอนนี้เป็นประเด็นใหญ่ละกรมราชทัณฑ์ไปออกพรบปีหกสิบ ไอ้นี้ก็เขียนบังคับไปเลยว่า เอ้ยคุณจะไปออกอะไรขัดต่อประมวลกฎหมายวิทยาไม่ได้นะ
อือหือ
ก็ถ้าว่ากฎหมายวิทยาเนี่ยมันชั้นเหนือชั้นอยู่เหนือชั้นกว่า
ท่านเหนือกว่ากฎกระทรวงใช่ไหมคะ
อ่าเหนือชั้นกับพรบด้วยฮะ
อ่า
กฎหมายวิทยาเนี่ยใหญ่กว่าพรบ ราชทัณฑ์ปีหกสิบด้วย
อ่า
ถึงได้มีมาตรการว่าห้ามไปออกกฎกระทรวงใดๆเนี่ยไปขัดเพราะเนี้ย
ที่ขัดจากข้างบนนี้อ่า
ไอ้ข้างบนนี้ก็เหมือนกับรัฐธรรมนูญนะ
อืม
กฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญคุณจะไปขัดกับกฎหมายรัฐธรรมนูญเมื่อไหร่ทั้งหมดล้มหมดเลย
อืม
ถือว่าเป็นโมฆะหมดเลย เขาเขียนเอาไว้เงี้ยชัดมากแล้ว ตอนที่เขาออกมาปีหกสิบสมัยท่านเอกพลเอกประยุทธ์นะเพื่อป้องกันไม่ให้ไปไปไปใช้อำนาจของกรมราชทัณฑ์โดยพลการ
ค่ะ อ่า
แสดงว่านี่ผิดตั้งแต่แรกแล้ว การส่งตัวนายทักษิณไปโรงพยาบาลตำรวจ ก็ไม่ได้ขออนุญาตศาล ใช่ไหม ใครๆก็รู้ว่านี่คือจุดเริ่มต้น เอาตรงนี้ก่อน และยังปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบ แปลว่าทั้งราชทัณฑ์และโรงพยาบาลด้วยหรือเปล่าฮะ
ตอนแรกเนี่ยผมไม่แน่ใจนะตอนตอน ตอนที่ทำเรื่องไปถามศาล ว่าเขาขอหรือไม่ขอเพราะว่า
อ่า
<coughs> อะไรก็ไม่รู้ไม่ยอมพูดไม่ยอมจ้า ปกปิดข้อมูลหมดเลย
อือหือ
สุดท้ายดีที่สุดคือผมต้องการรู้ว่า ศาลจะตอบข้อกฎหมายยังไง
ครับ
ถามท่านเลยว่าไอ้ที่มันทำอย่างเงี้ยมันผิดหรือมันถูก ท่านก็ในความกรุณาก็ตอบมาเป็นลายลักษณ์อักษรอันนี้คือคำเหมือนคำพิพากษานะ คำสั่งนี่เหมือนคำพิพากษา แล้วก็ชี้มา พอฉบับที่สองนี่ผมสงสัยข้อกฎหมายแล้วก็เลยถามตรงๆว่าที่ท่านสั่งมาครั้งแรกเนี่ย
อืม
ท่านมีไม่มีไม่มีเขตอำนาจในการไปลงโทษเจ้าหน้าที่ถ้าทำผิด
อืม
ต้องไปศาลอื่นเราต้องไปยื่นให้เรื่องศาลอาญาทุจริตไปดำเนินการเกี่ยวกับเรื่องการผิดหนึ่งห้าหก หนึ่งห้าเจ็ดความผิดของเจ้าหน้าที่ไปเอาตัวออกมาจากอะไรเนี่ยไปช่วยส่งเสริมไปทำผิดต่อหน้าที่ไปว่ากันอีกศาลหนึ่ง
อืม ครับ
สุดท้ายก็เลยต้องตัดสินใจทำหนังสือไปฉบับหนึ่งถามท่านว่าไอ้ข้อกฎหมายเนี่ยไอ้มาตราสองสี่หกเนี่ย
อืม
ผมผมไม่พูดถึงเรื่องการเอาตัวออกไปเรื่องอะไร เพราะกรมราชทัณฑ์ให้ข่าวอย่างเดียวว่าคุณทักษิณป่วย
อืม
ถ้าขังแล้วจะ ถึงแก่ชีวิต อ้างหมออ้างอย่างนี้แล้วก็มาแถลงข่าวให้พวกเราฟัง ไอ้เราก็ฟังแต่ไอ้คนป่วยมันก็ต้องไปรักษา
อืม
ไอ้นี่ไอ้รักษาเนี่ยกฎหมายทั่วในกฎหมายเนี่ยคนทั่วไปไม่เคยนักกฎหมายก็ไม่ค่อยได้ไปเรียนแตะมาตรานี้ เพราะมันเป็นเรื่องอำนาจศาล เป็นเรื่องของการบังคับคดีและอำนาจศาลให้ญาติมีส่วนเรียกร้องขอต่อศาลว่าที่ศาลสั่งไปเนี่ยพ่อฉันแม่ฉันญาติฉันเนี่ย
วิกลจริต
วิกลจริต ศาลรับเรื่องเสร็จปุ๊บก็ต้องให้กรมราชทัณฑ์กับอัยการเนี่ยเอาตัวมาไต่สวนพอศาลไต่สวนเสร็จปุ๊บผมไม่ได้อันนี้ เอาไปรักษา รักษาก็เรียกว่าการทุเลาโทษปรากฏว่าศาลออกหมายจำคุกไปสิ้นสุดแล้ว มีความเสี่ยงที่ถึงกับชีวิตเขียนไว้ตรงนี้มันก็ไปตรงกับหมอให้ความเห็นว่า ถ้าคุณทักษิณเนี่ยรับมาได้สามชั่วโมงแล้วอาการ
คุณทักษิณเสี่ยง
อ่า
หัวใจจะวายไอ้ดูไอ้นี่กับลูกเขียนก็ไม่ใส่
นั่นแหละฮะ
อ่ะเอาเป็นว่าเสี่ยงต่อชีวิตล่ะ
ครับ
เสี่ยงต่อชีวิตแล้วจำเป็นต้องออกจากโรงพยาบาลหมอรักษาที่โรงพยาบาลอ่าผมผมดูรายละเอียดแล้วที่เราเก็บเรายังไม่ลงไปรายละเอียดนะเพราะตอนนี้เก็บจะจะส่งให้ศาลใหม่
ครับ
ว่า เขาพูดว่าอะไรไว้
อืม
และตอนมาแถลงข่าวแถลงยังไงตอนรับตัวมา และไอ้ตอนที่ไปบอกว่าเอาคุณทักษิณไปเนี่ยมันเกิดโรคอะไรทันด่วนขึ้นมา
ค่ะ
พอไปถึงโรงพยาบาลปุ๊บ หมอใหญ่กับผู้อำนวยการโรงพยาบาลตำรวจพูดว่ายังไง มันไปตรงกับข้อสอง พอไปตรงข้อสองปุ๊บขบวนการทั้งหมดเนี่ยมันเป็นอำนาจ ผมถึงถามศาลอำนาจของกรมราชทัณฑ์หรืออำนาจศาล
อ่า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 อ่
อ่า
ศาลถึงได้ถามไอ้ศาลก็บอก
า
ศาลเขาเลยบอกว่า มัน ไม่ตอบว่าอำนาจศาลนะแต่ศาลบอกว่า ได้ ได้พิเคราะห์เห็นว่า กรณีไม่ปรากฏมีการขอทุเลาโทษ
อืม
ก็คือศาลว่ามันเป็นอำนาจศาลแต่มันเขาไม่ได้ขอ
แต่คุณแม่เดินขออืม
ไม่ได้ขอเลยไม่ต้องไปใช้มาตราสองสี่หกเพราะฉะนั้นไอ้ตรงเรื่องอื่นที่ทำเอกสารอะไรมาทั้งหมดเนี่ยเหมือนกับว่า ให้เราไปดูรายละเอียดว่าถ้าจะเอาให้ให้ไต่สวนอีกทีเนี่ย ใครมั่งที่เป็นคนไปทำ คุณทักษิณเนี่ยเป็นสสกับผมเนี่ยรุ่นเดียวกัน
อ่าฮะ
ปีสามแปด แล้วผม <laughs> มีเรื่องเรื่องตรวจสอบคุณทักษิณเนี่ยเรื่องตรวจสอบรัฐบาลคุณทักษิณมาตลอด
อืม
เยอะมาก ถึงได้มีเอกสารเรื่องคุณทักษิณเนี่ยไปทุจริตไปอะไรเนี่ยเยอะมากและพวกเราก็ทำงานทำหน้าที่ในทั้งในสภาแล้วก็ให้ให้สื่อได้ทราบในการแถลงข่าว ประเด็นปัญหาคือคดีนี้เป็นคดีเรื่องเกี่ยวกับเรื่องทุจริต
ครับ
ทั้งสามคดี
อืม
เพราะถูกยอมรับ ยอมรับกลับมาฟังศาลว่าผิดอะไรจากเครื่องบินลงมาเนี่ยอย่างกับเป็นฮีโร่ไม่ใช่นักโทษ
อืม
อ่า
พอเสร็จเรียบร้อยไปที่ศาล ก็ไปยอมรับว่าตัวเองทำผิดศาลก็จำคุกเสร็จปุ๊บออกมา ออกมานี่ก็ก็ก็ไม่รู้วิธีไหนเสร็จปุ๊บ มันกลายเป็นว่าคดีทุจริตเนี่ยที่เราต่อต้านมาตลอดว่าถ้าทำผิดต้องติดคุก
อืม
แล้วต้องเอาไปลงโทษไม่งั้นมันไม่ บ้านเมืองมันหาความสงบไม่ได้แล้วแล้วความวุ่นวายทางการเมืองเนี่ยมันมา ถ้าจะพูดในภาษาชาวบ้านเลยวุ่นวายแล้วนำไปสู่ความหายนะของบ้านเมือง คือเรื่องทุจริตเป็นเรื่องใหญ่
อ่า
ผมก็เล่นเรื่องนี้มาตลอด
ค่ะ
พอพอประเด็นนี้ขึ้นมาผมบอกเฮ้ยผมรับไม่ได้ผมก็เลยปรึกษากับฝ่ายกฎหมายตรงสามคน ถามศาลเลยดีกว่าจะเอาไงกันแน่ เรื่องนี้
ครับ
นะครับไม่ไม่ไม่สนใจอะไรกันทั้งสิ้นถามศาลเลยว่า ประเด็นอย่างเงี้ยถ้าศาลตัดสินแล้วยังปล่อยให้ลอยนวลอยู่เนี่ย แล้วมันจะไปยังไงประเด็นที่หนึ่งนะครับ
อืม ค่ะ
ประเด็นที่สองคือขบวนการที่ทำคือตัดสินไปแล้วไม่ได้ตอนจำคุก เอ๊ะอย่างนี้ขบวนการที่ทำพังหมดเลย
อืม
อันนี้เรื่องใหญ่มากผมยอมรับไม่ได้ว่า
คำสั่งศาลไม่มีความหมาย
หนึ่งคำสั่งศาลไม่มีความหมายไม่พอ เราเราเราจะไปบอกคุณทักษิณมีส่วนไหมมีส่วนโดยตรงเลยถ้าคุณเข้ามาแล้วคุณเป็นเคยเป็นผู้นำแล้วคุณมายอมรับสารภาพอันที่สามคือคุณไปขัดพระบรมราชโองการได้
โอ้อัน
อ่
ยังไง
นี้ร้ายมาก
าตรงนี้แหละ
ไอ้นี่ผมรับไม่ได้เลยแต่นี้ ให้ผมไปนั่งถวายฎีกาผมก็จะถวาย ตอนนั้นนะฮะกะว่าจะถวายฎีกาว่ากรณีอย่างเงี้ยขัดพระบรมราชโองการเนี่ยโทษข้อหาอะไรมันมีโทษอยู่ในรัฐธรรมนูญนะโทษอยู่ในกฎหมายอาญาด้วยไอ้เราก็ไม่อยากเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับสถาบัน
เบื้องพระยุคลบาท
เอาเป็นเรื่องว่าศาลมีหน้าที่ต้องจัดศาลเรื่องพวกนี้ ในฐานะเราประชาชนเราอยากจะรู้ว่า ถ้าขืนปล่อยต่อไปเนี่ยบ้านเมืองมันมันระบบมันพังหมดแล้ว
เรามีสิทธิ์
มีสิทธิ์ตาม
ไปร้อง
ในการที่จะไปร้อง
ตามกฎหมายนี่เลย
อ่
เออ
อันนี้ตามกฎหมายไม่ใช่ตามความรู้สึกนะไม่ใช่ความรู้สึกหรือว่าพูดภาษาชาวบ้านหน่อยก็ว่าตามความเสือก
า ครับ อืม
อยากจะไปหาเรื่องไม่ใช่ไอ้ตรงเนี้ยผมบอกเลยนะให้คุณทักษิณ
อ่า
ป่วย คุณควรไปร้องขอให้ศาลออกหมายไปซะแต่นี่มันมีประเด็นอยู่อันเดียวอาจารย์ทำไมถึงเป็นปัญหา ทำอย่างนี้
อืม
ถ้าศาลสั่งคำว่าทุเลา ในกฎหมายวิทยาเขียนไว้เลยผมไม่ต้องไปอ่านสรุปให้ฟังงี้ ศาลบอกโอเคไอ้ที่เขาป่วยเนี่ยไปรักษาเลยต้องใช้เวลาอีกนานตั้งจำคุกเหลือปีหนึ่ง แต่รักษาสามปีก็ไปรักษาหายจากเหตุทุเลาเมื่อไหร่ มาแจ้ง
ต้องกลับไป
ค่อยกลับ
ศาล
ใหม่
มาใหม่
มาแจ้งศาลไปไอ้ไอ้ดูในการดูแลของกรมราชทัณฑ์ จะเอาไปไว้ที่ไหนก็ได้กรมราชทัณฑ์จะไปก่อนแล้วมาแจ้งศาลว่าหายแล้วมารับอ่ะเคยติดคุกไปสิบวันใช่ไหม
อ่าอ่าอ่า อืม
วันนั้นไปขอพระราชทานไปโทษว่าติดคุกไปแค่สิบวันเอง ที่ไปอ้างว่าติดคุกไปสิบวันตอนเขียนเรื่องไปถวายฎีกาไอ้ไอ้ไอ้เรื่องนี้ก็จะจะเท็จหรือไม่เท็จอีกเรื่องนึงแต่เอาสิบวันนี้หักออกจากที่จำคุกหนึ่งปี
ก็เหลือสามห้าห้า
ก็ต้องเหลือ
ก็เหลือสามห้าห้าไอ้สามห้าห้าเนี่ยศาลก็จะออกหมายจำไปขังคุกอีกสามร้อยห้าสิบห้าวัน
แต่นี่คือยังไม่เห็นภาพนั้นปรากฏอยู่เลย
นี่แหละนี่นี่แหละคือกฎหมายเป็นอย่างนี้
อ่าเพราะ ครับ
แต่นี่กรมราชทัณฑ์บอกว่า แม้ว่าไปขอศาล กลายเป็นว่าคุณทักษิณนี่ยังไม่ได้จำคุก อ่ะฉันใช้อำนาจฉันเลยกว่าเอาไปฝากไว้ไปส่งไปโรงพยาบาลตำรวจถือว่าจำคุกแล้ว
อ่า อีกนานไหมครับที่ประชาชนทั้งหลายจะรอคำตอบว่าตกลงแล้วจะออกหัวออกก้อยใครจะเข้าคุกบ้าง
อ่า
ไอ้ไอ้ตัวนี้ไอ้ตัวนี้เนี่ยผมศึกษาของกฎหมายแล้วศาลชี้มาแล้วว่า ไม่ต้องกลับมาหาศาลฎีกานะแผนกอาญาทางการเมืองนะเพราะเขตอำนาจศาลไม่มีสิทธิ์จะไปพิจารณาข้าราชการอธิบดีคนนู้นคนนี้ยกเว้น
อ่า
ไปเกิดเป็นรัฐมนตรีหรือใครเกี่ยวข้องตรงนี้ เป็นเรื่องของนักการเมืองโดยเฉพาะ ก็ต้องแยกสำนวนนี้ไปให้ฟ้องให้ศาล
ถ้าเป็นเรื่องของคุณทวีเนี่ยยังอยู่ที่นี่ได้
ไปไปไปต้องไปที่ศาลนี้ให้ศาลนี้พิจารณาหรือสองปปชทำสำนวนแยกเป็นสองทาง
อืม
อืม
ศาลอันหนึ่งเจ้าหน้าที่ไปที่ศาลอาญาทุจริต
อ่า
ละเว้นปฏิบัติหน้าที่ก่อให้เกิดผลเสียหายอะไรก็ว่าไป อีกอันหนึ่งก็คือปปชอาจจะทำเรื่องอีกอันแยกฟ้องไปที่ศาลอาญาของนักการเมืองว่าเป็นการขัดและละเมิดอำนาจศาล
อืม
อีกทั้งไปออกกฎหมายขัดต่อมาตราหก
เพราะเป็น
อันนี้เรื่องใหญ่เลย
เป็นสองสำนวนออกไปสองศาล
ไปไปสองศาลได้เลย
อืม
ไม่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 รวมเป็นศาลเดียว
ทีนี้หลักฐานว่าคุณทักษิณป่วยหรือไม่ป่วยเนี่ยเราจะหาได้ไหม
ผมว่าอันนี้ อันนี้ ไม่ไม่น่าจะยากนะฮะ ไม่น่าจะยากเพราะว่าขณะนี้ เท่าที่รู้นะ มีมีคนให้ความเห็นว่าไม่ป่วย ไม่ป่วยจริง
ค่ะแล้วตอนนี้มันจะเป็นสาระสำคัญกับการเอาเรื่องตรงนี้ไหม
เอาอย่างนี้นะครับให้คุณทักษิณป่วยคดีนี้
อืม
หาสมมติว่าถ้าป่วย
ถ้าป่วย
ป่วยคุณก็คุณก็ผิด
ก็ยังผิดอยู่ดี
ป่วยก็ผิด
ผิดอีกครับเพราะคุณออกไปโดยที่ไม่ได้ขออนุญาต
เอา
อ๋อ
ศาล
อ่า
มันไม่ใช่ประเด็นป่วยหรือไม่ป่วยประเด็นตรงที่ว่าออกจากพื้นที่คุกออกไปโดยไม่มีการขอศาล
ผิดเพราะคุณจะต้องกลับมาฟังศาลใหม่ว่าศาลจะ เอาคุณจำคุกกี่วัน ที่คุณออกไปเนี่ย
อืม
อันนี้อันนี้อันนี้คุณให้คุณป่วยแต่คุณไม่ได้มาขอศาลคุณไปออกไปอย่างเงี้ยมันไปขัดอำนาจศาล
เคยได้ยินคนบางคนพูดบอกว่า คุณยังไม่ได้ติดเลยโอเคถ้าคุณป่วยคุณไปรักษาแต่พอรักษาหายแล้วคุณต้องกลับเข้าไปแล้วนับจำนวนวันที่ยังเหลืออยู่
อากาศกรรมติด
แต่นี่มันมีสอง ข้อกฎหมายนี้ความผิดนี่มีสองประเด็นนะ
อ่า
ขัดคำสั่งศาล
อ่าหนึ่งละ
อันนี้หนึ่งละ <laughs> คุณออกไปเนี่ยทั้งที่รู้กันว่าศาลสั่งให้คุณจำคุกแต่คุณขัดคำสั่งศาล
อืม
อันนี้ขัดคำสั่งศาลนี่มันไม่อยู่ในสองสี่หกนะ
อืม
แต่สองก็คือ คุณป่วยแต่คุณไม่ปฏิบัติตามกฎหมายมาตราสองสี่หกในการขอทุเลาโทษ
อืม
ทั้งที่ศาล ทั้งที่กฎหมายให้ญาติให้อะไรคุณพูดไม่ได้คุณจะจะน้ำปากเปิดขยับไม่ได้จะช้าไปหมดคุณญาติพี่น้องลูกเมียอะไรมาขอได้หมด
อืม
หรือกรมราชทัณฑ์รู้ว่าจะต้องส่งไปก็ต้องมาขอหมดหรืออัยการรู้แจ้งข่าวมาอัยการเป็นคนขอหมดได้ ไอ้แต่นี้ ทั้งหมดเนี่ยมันกลายเป็นว่าให้คุณป่วยคุณก็ผิด
อืม
ไอ้ไม่ป่วยเนี่ยผิดสองเรื่องเลย
อืม
ในข้อกฎหมายนี่นะครับ
ทีนี้นอกเหนือจากเรื่องนี้เมื่อกี้คุณชัยชัยพูดไปสองเรื่องแต่มีหลายคนเขามองเป็นเรื่องที่สามด้วยก็คือเรื่องไม่ปฏิบัติตามพระบรมราชโองการในการที่มีพระมหากรุณาธิคุณ ลดโทษให้
อืมอันนี้ขัดชัด
อันนี้ร้องศาล
ร้องศาลได้เลย
ร้องศาลได้เพราะการที่ไปขัดบรมราชโองการเนี่ยไปทำรายงานเท็จไปทำอะไรเนี่ย มันเป็นการนำข้อความเป็นเท็จขึ้นไปกราบบังคมทูลเนี่ยถือว่ามีโทษ ผมเคยถวายฎีกาสามฉบับไอ้สามครั้งนี่นะครับผมต้องตรวจแล้วตรวจอีกตรวจแล้วตรวจอีก เขียนไม่แรงเลยนะ
อันนี้หนึ่งสองไหมฮะ หนึ่งหนึ่งสองไหมฮะถ้าเกิดทำแบบนี้
ไม่ใช่ฮะตอนนั้นมันเกี่ยวกับเรื่องการใช้อำนาจศาล
อืม
แล้วก็มีคนไปแอบอ้างสถาบัน เกี่ยวกับเรื่องผลประโยชน์ ผมผมถวายฎีกา
ไม่แต่อย่างเรื่องของคุณทักษิณเนี่ย ที่ว่าได้รับพระราชทานอภัยลดโทษแล้วไม่ปฏิบัติตาม
อันนี้ขัดอันนี้อันนี้ไปเป็นการเป็นการ ถ้าจะถามว่าเป็นความผิดอะไรเป็นความผิดในการที่ทำข้อมูลในเท็จแล้วก็ไม่ปฏิบัติตามคำขอ
อืม
อันเนี้ยตัวเองเนี่ยทำขัดต่อบรมราชโองการ ถ้าสมัยโบราณนี่ก็ถือว่าโทษถึงขั้นกบฏก็มีนะไอการที่ไม่ไป รับโทษจริง ตามคำพิพากษาและพยายามให้ให้เหล่าบรรดาเจ้าหน้าที่ไปช่วยกันทำเนี่ย อันเนี้ยเป็นการกัดเซาะบ่อนทำลายความเชื่อถือ
อ่าอ่าอันเนี้ย
คนมันผมก็บอกว่าอันเนี้ยผมก็บอกว่าผมก็บอกกับศาลว่าอันเนี้ยมันเสียหายทั้งระบบของศาลและก็เสียหายถึงถึงสถาบัน
ถูกต้องทั้งเกียรติ
สถาบันเนี่ยไม่รู้เรื่องว่าไอ้เรื่องที่เป็นอย่างนี้คนเข้าใจว่าสถาบันเนี่ย ไปไปช่วย
มีเสียงนินทา
ไปช่วยเขา อันนี้สถาบันก็บอกสั่งให้ไปจำคุกแล้วไม่ไปจำแล้วตอนนี้ ให้สถาบันไปทำอะไรตอนนี้ศาลก็มีหน้าที่ทำไอ้หน่วยงานต้องมีหน้าทำไอ้รัฐมนตรีก็มีหน้าที่ต้องไปทำไอ้คนมีหน้าที่ต้องไปว่านี่ก็ปล่อยปละละเลยกันมาหมดเลย คำถามผมว่าเดี๋ยวดูว่าฉบับที่สามจะเขียนยังไง ผมผมต้อง
อ่า
คือตอนนั้นเนี่ยห้าเดือนเนี่ยนะตั้งแต่กุมภาปุ๊บพอผมได้รับนี่มาผมต้องมาตั้งสติใหม่ว่า โอ้ท่านมองอย่างนี้ข้อกฎหมาย พอข้อกฎหมายท่านตั้งหลักมาให้ผมอย่างนี้ปุ๊บเนี่ย คือให้ผมให้มั่นใจแล้วว่าอันนี้อำนาจศาลละ สองตอนนี้พออำนาจศาลปุ๊บก็มาดูละหนึ่งสองสามสี่ห้าข้อกฎหมายเลยมั่งแต่นี่ใครมั่งล่ะ นี่จับตัวมาวางได้เลยใครมั่งที่ไปเกี่ยวข้อง
อืมอืม
พอไปเกี่ยวข้องปุ๊บถึงจะมาเขียนได้ว่าในกในขอเนี่ยเป็นคนไปทำอะไรวันไหนอะไรเงี้ย
เพราะฉะนั้นคุณชันชัยตั้งใจจะเขียนฉบับที่สาม
ผมว่าผมว่าไม่น่าจะเกิน อีกสองสามเดือนผมจะรอเอกสารสองสามฉบับ
อืม
ผมเรียนตรงๆนะเอกสารในนี้ทีแรกเนี่ยความจริงจะได้มาแล้ว